พักอยู่กันธมันได้หนึ่งเวเข้าห้องนอก่านั้นใส่อุซาเาว้วาใส่อุซาลราเน่เศาดอยเเศ้าบานอก ฮัลโหลสบายดีทุกคนสบายดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองบุญมณีกัมุอัมทุกคนทุกคนมนี้บุญมณีก็มาที่เมือง่อยคือเก่าแต่ว่าไปกลเมือง่อยทุกคนบุญมณีสิพาทุกคนไปเบิ่งบ้านชาวลาวนะทุกคนในการที่เราเดินทางนั้นเนาะส่วนเราจะเดินทางด้วยทุกคนเส้นทางเป็นเส้นทางดินแดงอันจะเป็นบินขาวนะแต่ก็สิไปเดี๋ยวสิทมชาวลาวมาะต่นี่ไปบ้านจักสมงสบัสดีชาวลาว จะเป็นโคราชเลยคนไทยสบายดีสบายดีเดิเส้นทางนี้ไปทอนตานบนเฮวยอีคันนำประมาณเจ็ดสูงมุประมาณสองสูงมุสมสองสูงมุไปแบบนี่อัานย่างดีกว่าบ่ตรถเครื่องทุกคนเบิ่งแหมอันนี้เป็นเครื่องซารา่ามดข,ของเจ้าหมดเนา <c oughs> ะเดี๋ยวบุญมณีชิพาทุกคนไปเบิ่งเ <c oughs> นาะว่าสิน เดินทางมื้อนี้พ้อนบ้านจักชั่วโมงแล้วก็เฮาสิเจอเหตุการณ์ที่เฮาท่าทานเฮาจะจิ้วไปซักหยังได้เฮาก็บ่บ่ฮู้เด้อทุกคนแต่ว่าเฮาจะติดตามนํากันแล้วไปเนาะอบ้านเลยบว่าหยังต่อยังได้ไปขี่รถไปฮอดานรต่อขี่เรือไปอบ้านปเอารถไปบ่ได้ขี่รถบ่ได้ลอยน้ําออกโอเคทุกคนเนาะผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมเบิ่งจนจบว่าเฮาจะ ເຈົ້າອຸປະສັກຫຍັງໄດ້ລະກະເອົາອີກທີຮືນນກາຂກນດຮບິ່ງທາກັລລິມເາກນປເຈ อ๋อเดียวทุกคนตอนนี้เขาเจอซ่นเงียงแล้วทุกคนใจว่าเกิดนนกต,ากตาดูลืมทางกำบานตัวเองแล้วทุกคนหน้าเจอทางนี้ทางนี้นัแล้วทางนี้เล้ตกลงจำหูหมดเลย <laughs> okay, โอเคทุกคนนะเลาซีลองพิดลองที่ไปแล้วทุกคนอ่าลืมเส้นทางสบายดี เด้อเข้าใจเด้อตากินข้าวกันย่งดีตาเสียใจหาไปก่อนเด้อเข้าใจนื<ง>่ยบอกไื่คือระทัมุขออาุกคนตอนนี้ชาวลาวกับมาสิยญาขี่รถบ่อยทางไม่พูดทางเพื่อนพูดทุกคนตอนนี้พว,วกเขากันมาพักอยู่ปันลำมันได้หนึ่งเวลเข้าห้องนอกพนัก ก็สิไปต่อทุกคนยังอีกประมาณน่าสมโองห์โอเคทุกคนไปเดินเข้าไปอย่างประมาณสมมงติไปนะทุกคนเอาสิไปเจอกันอยู่ที่เพกลนไปฟาร์น้ำมูอซองน้ำมูอซานะทุกคนโอเคไปเอาบริสักว่ะเครื่องนีไม่ซักบริสักว่ะไม่ได้ซักว่ะซัก แปลวันซาลาวคิดคิดว่าอ่าคาดองคาดองอ่าสินสดสบายเสินเบิ้งเส้นทางกับเส้นสดเอาเท่าใดเขอถามเดียวอิฟซี่จะไปขอเด้อฮะบุมีคาดองมารถมาแต่งรถเลยไอมาแต่งอุฟซี่เลยเเนาะสมแล้วเป็นเส้นทางนี้กันถ้าฝนตกนี่ไปบุได้ได้แต่มันยาก มเมาทุกคนคู้ได้ที่อ๋อลิ่มถ่ามซื้ออะไรครับคนซื้ออะไรครับซื้อไซ้อูนี้อามิซองยูทูบบอนี่สื่อื้อวานาดาซส้อูซาลาวว้าวซาอูซาลาวนี่ซาดอยบอซาบานอกซาบาน, <laughs> นอกก็ดีเลยเส้ <laughs> นทางโอเคทุกคน,บบนอกตอนนี้ซาลาวอยากกินข้าวเนาะ <laughs> ทำไมเธอไม่ไกินข,าขา้าวตอนเชรานั่นแหละเมื่อกินขา้าวเราบปกินเนาะก่อนนี้ท่อนป่าอันนี้ก็มาครั้งแรกบางบาดชาวลาวสื่อส่อ,อูนะทุกคนตอนตอนเปิดคลิปบ,บุ้มนี่ก็ไปไทำเนาะเพราะว่ามึงหน้าก็โมโหว่าจะทำไม่ได้นะ <laughs> <laughs> โอเคทุกคนไปได้ขา้าวเสร็สิจนกันอยู่เขื่อนเทเทแต่บัดนี้เนาะเส้นทางโคตรลำบากเลยอและทุกคนตอนนี้บุ้มนี่ได้เดินทางมาฮอดที่เขื่อนไฟฟ้าเนาะคงอ่ะ โครงการพลังไฟฟ้าน้ำอุตสาหกรรมนนะทุกคนโอ้หันเป็นเส้นทางแบบนี้มากอยู่ขันเส้นทางแบบนี้อาสมุติเส้นทางแบบนี้ข้ารองเจ้าจะามาได้มาได้ลงมาถ้ารองเดิมเดิมตั้งใจต่อไปเห็นคนนัางเสาะคนดีโซนใครอยากไปโซนที่ใต้โอ้โหที่ใต้เลยเต้าอูมาทุกคนตอนนี้พวกเรา ซาวลาหรอให้ซาวลาวซาวไซอูจับกองเนาะให้พุญมีเอาตะมาหอดน้ำตกเฮ้ยเคลื่อนเคลื่อนน้ำตกอืมอยู่ที่อันที่มาป้าอูอันนี้จะเป็นเพื่อนน้ำอูสร้างมาทุกคนน้ำอูหนึ่งอูสองอูอยู่เข็ดเข็ดตาหรอตาอันนี้จะเป็นเพื่อนน้ำอูสร้างมาตาในมีอีกห้าหกมีเท่าไรเจ็ดหกเจ็ดมีป้ามีเจ็ดแม่น้ำอูนะทุกคนใส่แม่น้ำอูทีโซปปอลาว ที่มนะีเครื่องลายที่สุดที่มีงานพลังไฟฟ้าลายที่สุดจุดคือไปคีเมดอูน,นะทุกคนอันนี้ก็คืี่ออมาฮอดแล้วแล้วจะเดินทางไปอีกซ่องสมงอีฮอดจุดใหม่จุดใหม่ที่เราจะพักก็คือบ้านของสาวซาอุแล้ทุกคนเดี๋ยวเอาปิดขี่เพื่อนขี่เพื่อนไปนะทุกคนจะได้ของมาไปติดตามกันเลย ทุกคนตอนนี้พวกเขาซองคนเนาะซองเสียวฮะาไปพายุล <c> ะ <oughs> อ่าพวกเขาซองคนกามาฮอดจุดทางเหงือทางเหงือเนาะแล้วก็สีเตรียมเดินทางไปบานปากหลวงเนาะทุกคนบันปากหลวง,องของบัสของซาอู่โบว์หุ่นไว้คุณจะมีผู้สาลายหรือบวทุกคนถ้า,าว่ามีลายบริกาสซีอยู่พุ่นเลยเนาะสิบระกับลูกค้ามาตอนนี้ก็เราตรงๆเลยก็ <c oughs> ตรงๆเด้อ สีเป็นสีโป่งสิบห้ยูพื้นทางมีประชจ้าขใจยู่งพื้นเลยนทุกคนอันนี้ก็นั่งทางเหงาประมาณอีกสามสิบโมงไปฮอดพุ่นกับแปดโมงแรงพุ่นแหละว่ยออกว่ยออกอีกประมาณห้าโมงแรงหอดพุ่นนอนทุกคนโอเคพุ่นนอนสีนั่งพักก่อนในนึงเมื่อยเมื่อยอะไรทุกคนตอนนี้เหงาของพวกเขาก็เริ่มสีออกแล้วนะทุกคนโดยสารกะเมีนแตะ พี่น้องทางยุโรปทุกคนทุกคนเล่นเขาแล้วอุ๊ยไม่ก้าทุกคนเอาบ้านเจ้าคือเป็นแดนนี้แบรนเจอรคือเป็นแดนนี้สับสนแอนวุ่นวายสับสนแอนวุ่นวายคือเกย์รถบ่อใครนะครั้งแรกในชีวิตอันนี้ทำทาอ่ะนี่แหละนั่งนี่ก็ได้นั่งนั่นนี่ก็ได้บอก นางสมีไป้นทุกคนเดียว์จะส่งผู้สาวผู้สาวมีเฟซบุ๊กจะมาฟังยังเฟนตอนนี้เนาะแคงวุ่นวายเลยยังรในนั่งนี่ได้บอกรอรโอเคทุกคนตอนนี้พวกเราส่องคนกัะมุ่งหน้าไปบานปักหลวงเดี๋ยวเขาสิพาทุกคนเบิ่งวิวอยู่ในน้ำบูนะทุกคนลองม่น้ำบู ผมว่าจาาาะคักเลยบอกว่ามันนอนเสียอย่านดอย่าไปตรงนี้ว้าวทุกคนบรรยากาศในการที่เขาอีเหือไปนะทุกคนสุดยอดนำอูนำอูนำอูำอทุกคนระวางที่เขาได้ขี่เหือขึ้นไปเนะาะเคยเห็นตัวงัว่ป้ายเบิ้องตัวตัวไข่พุ่นน่ะเช่นอย่างอาดอัมเนี่ยเอ่อทุกคนตัวคุยทุกคนนั่นจะเป็นทางชาวบ้านเนาะ อันนี้จะเป็น,น,ปนไรนะทุกคนอะไระให้ฮัละละได้ลองตามลองเมน้ำอูนะทุกคนก็คือเศรกิจในการที่ธุกรกิจในการที่าหากินเนาะก็ค,คือให้ส่วนเป็นการที่ทำมา้ากินตามรอแม่น้ำอูนะ ยังไม่ไเครื่องด้อ่าไมเครื่องนช่นหคพูยังไ้เครื่องเยครัว่าใกลๆนั่นแหละขาอกคเาเด้อนั่นแหละจะต้องยุให้เอฟเด้อเอฟีปโก้เด้อองมาดองีกบอลเด้อมะาเอาอะเจ้าทีนี่ให้ด ตอนนี s <S ้ก็ได้เจอมูบานกะบุงซีแ si ล้ทุกคนอยู <S an> ่เ <Island> ร oh, ียกฟังในน้ำมูนนะทุกคนโอ้ที่เป็นธรรมศาสติดีนะทุกคนเป็นเงือนแบบเก่าๆนะทุกคนเจอดิ่งน้อยจะนำแบบนั้น like ป่ะจะได้อาดน้ำแบบนั <sino> ้นป <S an> ่ะปลาทะเลเรๆๆๆ 欢迎你，孩子们。嗯。嘿嘿嘿嘿嘿嘿。各位，各位。欢迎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 各

บ๊ายบายขอบใจเด้อไออย่างอีกจักสมปงหอดเมืึงขั้วอาย่างอีกจักสัมมาากกสมมปโมงโมงครประมาณอีกสองสมปงจับผู้เดี่ยวใครไปจับมาทุกคนตอนนี้พวกเขาทัเทานเล่ จอูเราได้ฮอดบานเขาจะเป็นนางฟ้าเราได้เขาจะเป็นนางฟ้าเราได้บุญบุญนน่อยมาน่งว้มานาแมนเพมานามานอาทุกคนตอนนี้บุญมณีกลมาที่บ้านของสาวไซอูแล้วทุกคนสาวเราคิดว่าสุดยอดบานเดี๋ยวสีเพิ่เพิ่นแจกขนมให้เด็กน้อย มนาไปกินวะมนาบบาสิมนาบบาเน่ได้บุญได้ได้วันนะเอาเอได้เจะไกินวะจะบปกินว่ยสอลขนมขนิเ่อยช่วเบสอ่ยแค่มาเนีมาเนี่้องเมียมขนม นิ่นนะฮะนะฮะข้าเงียยในเสกยูนิคกม่มีปะข้งเงียนี่มานอะเดิว้าวน้ำกินนี่น้ำกินบอกกินบอกขอบใจเลยถูกถกก่อนถูกก่อนปาดินันนี้มันข้าวอันนี้มันสีนอันนี้มันีนกินยังดิเซ็ปบะเซ็ะก็มือมดบอ สมเลอ่อไอ้กมุกมูอดียงังป้าบาละซีเครื่องก,มกมงึมกุนม้งมีมมัมีม,มเจยป้านะฮะอะไรดวยาเบืกขนมแล่ละะอ้เล่คนเล่าวะอ๋อให้ให้พอใชก,ก๊อ พาย่างท่านี้ไปบ่ะเ,เมื่อคืนเมื่อคืนอ้าวมีเหือม,มีน้ำทั้งนั้นเอ้โหให้เบ่งเป็นอะไรเมนี่เป็นอะไรเม,มนี่เมือม่อย <พอ S 1> บ่ธรรมดาขอดานขอดันละดีเมื่อยว้าทุกคนทุกคนตอนนี้พวกเขาสองคนมาหอดเปินของสาวใส่อู่แล้วนะทุกคน มูณซิงเราได้เห็นมาฮอดนานใ,นใจดินบอสกับกำลังดนกันพเพือฮอดปีละป้าย่าผูดบ่าอยู่เมื่อแมนเราซักผ้าได้ล่บ่ป้าคุณนีเจ้าซื้อเลยทุกคนจะมาสวดเนาะจิตต่อห้าเพิ่นได้สวเดเลยจิตได้ปากปากเฟซบุ๊กเลยเฟซบุ๊สายอูเพลงกมากกันะกะ สังสยูทูบไซอูซาวลาแล้วก็สติ๊กต็อกอูซื่อเนาะเป็นภาษาเกาหลีเกาหลี<อ>ตัวใจอทุกคนเนาะเพ้่ที่มักคิดแบบนี้แล้วทุกคนในการที่พวกเราสองคนได้เดินทางย่าลืมกดไลค์กดชับส,สุขไทยกดกระดิ่งแล้วก็คิดต่อไปพวกเราสิพาทุกคนไปเลยไงหาติดตามกัน